ค่ะเดี๋ยวก็กลับมารีวิวนะคะ unbox สองตัวนี้เนาะก็คือเปรียบเทียบระหว่างตัว Aikuchi ตัวนี้นะคะ กับนี่ตัว Waki ตัวนี้นะคะ สองตัวนะคะที่เป็นปัตตาเลี่ยนไร้สายนะคะของ xilda เนาะว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะคะแล้วก็เหมาะกับใครในลักษณะแบบไหนเนาะใช้งานยังไง ก็คือจะเห็นได้ชัดก็คือขนาดของทั้งสองตัวนี้นะคะ ว่ามันต่างกันเนาะตัว Aikuchi เนี่ยก็จะเล็กกว่าตัว xilda ก็คือจะเหมือนเป็นไซส์มาตรฐานเนาะที่มันเล็กกว่าเนี่ยเพราะว่า functional การใช้งานของมันเนาะก็คือมันส่วนใหญ่เนี่ยคือด้วยขนาดความเล็กของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือดูจากหัวแล้วนี่อันนี้เหมาะสำหรับใช้เหมือนกันขอบแกะลายมากกว่าเนาะเพราะมันตัวเล็กๆนะคะสำหรับกันขอบแกะลายมากกว่าแบตเตอรี่นะคะก็คือเล็กกว่านะคะอันนี้จุแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมเท่านั้นเองก็คือเป็นตัวเล็กแล้วก็แบบความจุของแบตก็น้อยกว่านะคะแต่ว่าแต่ว่าในส่วนของมอเตอร์นะคะมอเตอร์เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะก็คือรุ่นโรตารี่นะคะก็คือจะเป็นรุ่นเดียวกันนั่นเองก็คือจะมีความเสถียรทั้งกำลังแล้วก็ความเร็วเนี่ยค่อนข้างสมดุลกันนะคะส่วนของ Waki เนี่ยคือด้วยขนาดไซส์ของเขาที่ใหญ่กว่านะคะนี่ก็คือเป็นทั่วไปสามารถตัดได้ทุกทรงเลยอันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานเนาะเป็นไซส์มาตรฐานส่วนแบตของเขาแน่นอนใหญ่กว่าก็ต้องจุเยอะกว่านะคะชาร์จนานกว่าเนาะอยู่ที่ประมาณ
Okay.
สามพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมเนาะขนาดแบตเตอรี่ของเขาคือใช้ได้ประมาณ สาม ชั่วโมง อันนี้ใช้ได้ประมาณ สอง ชั่วโมงประมาณนี้นะคะอันนี้คือเฉลี่ยเอาเนาะแล้วก็ที่แตกต่างก็คือตรงนี้นะคะของ
Okay.
Waki นะคือเขาก็จะมีไฟ สาม จุดเนาะแสดงสถานะที่ชัดเจนมากกว่า คือถ้าไฟเต็มนะคะก็จะติด สาม ดวงเลย แต่ถ้าไม่มีไฟอย่างเงี้ยก็จะขึ้นแค่ก็ไฟก็จะค่อยๆลดลง แล้วก็จะถ้าอยู่อันสุดท้ายก็คือแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้ว อันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ราคาประมาณอ่า สองพันแปดร้อย นะคะ แล้วก็ สามพันสองร้อย นะคะ ต่างกันนิดหน่อยประมาณ ห้าร้อย นะคะ แต่ว่าการใช้งานลักษณะการใช้งานเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะก็คือถ้าจะเน้นว่าเราอยากได้รุ่นไร้สายแต่ว่าแกะขอบก็เป็นตัว Aikuchi เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหญ่ใช้งานได้ทุกทรงเนาะก็ต้องเป็นตัวนี้สำหรับ xilda นะคะ ก็ถึงต้องเป็นวัตัวนี้นะคะ ก็สองรุ่นสองราคานะคะ แล้วก็ต่างกันอย่างนี้ลูกค้าก็ต้องเลือกดูนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนเพื่ออะไรนะคะสำหรับรุ่นไร้สายของ xilda นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe เอาไว้นะคะ แล้วก็กดติดตามของเอ่อลิงก์ด้านล่างเนาะอันนี้ก็จะมีช่องทางทางสั่งซื้อทางออนไลน์นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนี่กด subscribe นะคะ ตรงนี้เอาไว้นะคะ ช่อง Channel pattamabeauty นะคะ Facebook หรือว่า Shopee หรือว่าทุกช่องทางนะคะ กดติดตามร้านไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ร้านด้วยนะ เราจะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะคะเนาะเราอาจจะแบบแอบแจกส่วนลดเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องติดตามนะคะที่เพจเราแล้วก็ที่ Channel ของเรานะคะ pattamabeauty ค่ะ บ๊ายบาย